อายุ 12 ปีกับอีก 9 เดือนนะครับ ตอนนี้เป็นแสบเป็นสาวขึ้นแล้ว เป็นคนแพงเนื้อแพงขิ้งตอนนี้เป็นสาวขึ้นแล้ว วันนี้เรายนโฉมความงามจากน้องอ๊ะอายสกุณาพร
คุณย่าคะ
ค่ะ
หนูไปฝึกเดินมาแล้ว
ปุ้ยเอาก็ดู
ค่ะ
ครูเบลสอนเดินด้วย
แม่เปิดตัวก็ดู
อย่าเฮ็ดให้ขายหนาเด้อมื้อนี้
ครูเบลบอกว่าเวลาเดิน
เออ
ถ้าอยากสวยเราก็ต้องงัดสะโพกออกมา
งัดสะโพกขึ้น
ลงมาดีๆเด้อ
โอ้ย ทาสียางมาขึ้นนักมวยเถอะ นางสาวสกุณาพรแสนปากดี ลูกนกพงศกร วันนี้ มาในรูปแบบความสวย เราไม่เห็นนางเดินสวยมานานแล้ว วันนี้อยากเห็นความสวยโชว์สวยๆค่ะ ยิ้มสวยค่ะ ไม่ใช่ยิ้มตลกค่ะลูก สวย 1 2 3 อึ๊บ นี่
นี่บัดนี้
ความสวยของสาวน้อย ตอนนี้หนูเป็นสาวแล้วนะคะ หนูเป็นสาวโอ๊ย
โอ้ ย
โอ๊ย
<laughs> จะได้เจ้าของสินเจ้ากว่า
ไว้ใจเพราะอะไรอีหลี กูคิดไว้หรอเพราะไม่ผิด
ไปยาก
กูคิดว่าอย่างเรามากคือสิ่งงามๆเนาะกับสิ่งงามอยู่ในเนาะสิแม่
โอ้ย ข่อยกำลังสิมานั่งป่าเสียงมีหกปีนา
จะได้
จะได้เจ้าของสิน
เงือดไหล ธรรมดามันเป็น signature ของเขา
ค่ะ มันทำสวยไม่ถนัด
ทำสวยไม่ถนัด
เพราะว่า เราสวยแล้วเราก็ต้องขายตลกบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ตลกเยอะแล้ว หนูไม่ต้องขายตลกก็ได้ค่ะ
ค่ะ อยากขายค่ะ
<laughs>
โอ้
ตอนนี้เรียนม.1 แล้ว
ค่ะ
อายุ 13 ปีต้องขึ้นม .1 12 กว่าค่ะอู้หยัดแต่13เนาะฮะเอ้ย
12 ค่ะ
อายุ 12 กว่าตอนนี้เรียนม.1 แล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนที่โรงเรียน
ดีค่ะ
ผู้บ่าวล่ะลูก
ไม่มีผู้บ่าวค่ะ มีแต่ผู้สาว
ยังก่อ
มีแต่ผู้สาว
มีผู้สาว
ค่ะ
ผู้สาวมี เอานั่นดี ลูกมาล่ำบ่อยดิ ไผ
อย่างกล
ยังก่อน
อวย
<laughs>
คุณย่าไม่รู้จริงอ่ะ ไม่ต้องมาพูดหรอก ไปแล้ว
ไม่ไป
โอ้ย อย่าเพิ่งไป
ที่ไปใส่
เอาคุณย่าอย่ามาพูดขายหนูอยู่นี่นะ
เอาที่เวลา
หนูจะพูดขายย่าคืนนะ
บอกเลยลูกบอกเลย
ไม่ต้องพูดแล้ว
บอกก็ดู
หนูขายย่าย่าไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่ที่เวลาย่าขายหนูหนูเป็นอะไรนักหนา
ไม่ หนูก็ยังเด็กอยู่ไงคุณย่าก็แก่แล้ว
เหนื่อยแก่อะไรไม่ได้แก่หรอกค่ะ ย่ารักเด็กจะตาย
เฮ้ย ไม่
เออ
ตอนนี้หนูไม่มีผู้บ่าวจริงๆค่ะ มีแต่ผู้สาว
โอ้หนูมีผู้สาวหนูมีผู้สาว
สาบานได้ ค่ะ
โอ้ยเนาะ ไม่ไงล่ำ เจ้าขึ้นยากสิได้อุ้มหลานแล้วยาก เจ้ายากอยู่เด้อเจ้าอุ้มตุ๊กตาไปก่อน <laughs> มือข้างหน้าเนี่ยนะเฮ้ยเนาะวันข้างหน้าก็ต้องเห็นไหม อาไมนั่นอาไมแต่ก่อนเหมือนเป็นทอมเลยนะอาไมนั่นนี่หลีเนี่ยขึ้นมากเอาผัวคือเก่า
แม่
ล่ามบอดอีไม้แล้วบัด <laughs> เออนั่นแหละเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะลูกก็
ค่ะก็เหมือนคุณย่าแหละค่ะ แต่ก่อนคุณย่าก็เอาเมีย แต่ว่า
โอ้ย อย่าว่าเถอะ
พอคุณย่าโตมาคุณย่าก็เอาผัวเหมือนเดิมแหละค่ะ
กระเทยจังไหนจังเอาเมียเนาะ
โอ๊ย ผู้ใดบอกสู้หนูฟังว่าอย่าเอาเมียบ่เคยมีจักเทีย
หนูเดาค่ะ
ไม่มีค่ะหนูจะ
มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะคะ
แม่
โอ้
บ่มีกันแล้วกันล่ะ จะมาเอาเมียอย่างทุละ เป็นไงวันนี้เล่นเรื่องอะไรนะ
วันนี้เล่น แสดง เรื่องอะไรไม่รู้ค่ะ
โอ๊ย มาเล่นจะได้บ่หูจักเรื่องหยัง
เอาหนูได้ออก3 วิหนึ่งแหม่หนูสิไปหูจังใด
เดี๋ยวหนูออกครูรู้นั่งอ้วนนี่ออกหนูออกจากไหนเนี่ย
หนูออก3 วิ
สามวิหนู
เออ
ตึ๊บ
บอกเขามาหยัง
ตอนไหน
หนูว่า
เออ
เอื้อยหลับไปกันเด้อ แล้วก็ไปเลย
เออ เรามีเรื่องละครหมอลำกตัญญูหนูก็ได้เรียนหลายอยู่เด้
<laughs>
ได้เล่นไลฟ์อยู่ค่ะนิดนึง
เออ เออฮะ
ว่าจากไหนเนี่ยปะนี่
มุเจ้าเว่าเพื่อนพ่อคอยตีอันนี้สปอยค่ะไม่พูดเยอะค่ะ
เอออย่าเว้าโดนอย่าเว้าโดน
เดี๋ยว อันมู่เจ้าเว้าเพื่อนพ่อคอยตี แล้วหนูแล้วเขาเว้าเพื่อนพ่อหนูอีหลีบ่บัน
ว่าเพื่อนนี่ลีค่ะ
ตีเขาว่าจังไหน
แม่นค่ะ เขาเว่าว่า
เออ
ย่าน่ะว่าจ่ายค่าโตเขา
ตี
อีหลา อย่าเว้าโดน ตอนนี้พ่อหนูโทรมา
ขอบคุณค่ะ
ปาดคนเอียงว่าสมาผู้งามกระโดดเถอะ เป็นหยังวะนี่
จำเนื้อเพลงว่าได้จ้ะเพราะว่าหัวแต่แกะ
พอตะเกีย
แม่นจ้ะ
โอ้ยบ่าวอายกะเดเนาะพุ่นได้มาไล่หลายว่าสัน
ค่ะสวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ
จ้าหันไปทางขวามือในลูกเอ้ย
ว้าย
เป็นหยังล่ะ
ย่าหนูหน้าแหล่
อ้าว
<laughs> โอ้ เริ่มออกมาก็เริ่มเลยนะ
ค่ะ ค่ะยิลาก็ขอขอบคุณมาไล่จากบันฮักบอดหน่อยอาอายด้วยค่ะแล้วก็ แม่โอ้น้องวัวซอแล้วก็
ทั้งไตอีกลูก
คุณยายนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาลัยจาก ผู้หักน้องอาอายเนาะ
ค่ะมื้อนี้ยีหลากะเฮ็ดผิดพลาดประการใดยีหลาก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยค่ะเพราะว่าหัวตะแกมาอีหลีค่ะย่านอันทั้งบ่ถือขี้ทั้ง จือเนื้อเพลงไว้ได้
ค่ะ ค่ะ
ลองเพลงบ่ถือขี้กับว่าเป็นหยังดอกลูกแต่ว่าอีแหละ
อยากเห็นสุดนี่ไหม
เออ
ค่ะ
คิงเอามาไล่ออกดู
อุ้ยอีกเบิ่งเอาออกให้ร้านก่อน
ซุมือนี่โอ้โอ้ปากร้านกู
โอ้ยเฝ้าอะไร
นี่เป็นสาวเด้ซุมือนี่
พึ่ง งาม
นี่แหละความเป็นสาวของสาวซ้ำน้อย อายุ13 ปีไว้หมุนดูลูกหมุนหมุนหมุนยืนสวยๆอ่ะเดิน
ปึ้ง
มันยางสวยๆเบิ่งก่อน
เออ
เมื่อนี้ขอสวยอีหลีได้บ่
ได้ค่ะ
ฮึบ โอ้ยหลานเลยสิตก
พูดอ่ะ อันนี้ถือว่าเรายังไม่เห็นนะครับ
เออสมมติว่าเห็นสมมติว่าเห็นเอา
นี่นะฮะ ตอนนี้น้องอาอายอายุ13 ปีแล้วเริ่มเป็นสาวขึ้นแล้ว
ยังค่ะ
ฮะ
ยังไม่13
เท่าไดคัน
12
12ตอนนี้น้องอาอายอายุ12
12
ปีกี่เดือนลูก
3 เดือนค่ะ
3เดือนเอาบอยไผมา
เออ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะอีก3 เดือนจะครบ13ค่ะ
น้องอาอาย